สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาทำงานแถวห้วยขวาง แล้วก็มาหาที่พักจนได้ที่พักที่นี่นะครับ โรงแรมอมารันตานะครับ เป็นโรงแรมระดับ 4 ดาวที่ตอนนี้ต้องบอกว่าค่าห้องเนี้ยไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็ห้องพักนี้ไฮเทคมากๆ ที่สำคัญนะครับ ที่นี่เขามี seafood buffet a la carte ด้วย บรรยากาศแบบอควาเรียมเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องพักก่อนนะครับ อันนี้เป็นระบบสัมผัส ที่นี่นะครับ โอ้โห ชอบความเป็นเทคโนโลยีที่นี่มากเลย เขาจะมีเป็นปุ่มระบบสัมผัสนะ เป็นคำสั่งต่างๆในห้องนี้นะครับ อย่างกรณีไม่อยากจะให้มีใครมารบกวนเรา เราก็กด do not disturb ปุ่มนี้ครับ นะครับ แล้วก็กดปิดกดเปิดที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย หรือจะให้แม่บ้านมาทำความสะอาดนะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็ กดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูไฟนะครับ เขาก็จะบอกตำแหน่งต่างๆของ ไฟในห้องว่าเราจะเปิดไฟตรงไหนบ้างนะ มีกาแฟที่แบบเป็นคล้ายๆแบบกาแฟดำผสมกับพวกน้ำส้มน้ำมะนาวน้ำอะไรพวกนี้มีไหม
จะมีเป็นตัวเนี้ยครับเป็นกาแฟที่ผสมกับน้ำส้มโซดาครับ
ตัวนี้ อ๋อโอเคเอาตัวนี้ที่หนึ่งครับ
ได้ครับ
แล้วก็เค้กเอาเค้กอะไรปะ
เอาค่ะ
เดี๋ยวไปเลือกเค้กก่อน
อยากได้เลมอนทาร์ตอ่ะ
เออใช่ใช่ตัวนี้น่ากิน
ใช่ไหมใช่เลมอนทาร์ต แล้วก็ขอเลมอนทาร์ตชิ้นหนึ่งค่ะ
อันนี้เลยไหมครับ
ทานนี่ค่ะ Almond coffee ก็น่ากินเนาะ
เอาด้วยเอาด้วย
ไหวเหรอ
อยู่ไหนไหว
นี่ไงนี่
เอาแล้วก็
ขอ almond coffee ด้วยค่ะ สรุปอยากกินทั้งตู้เลยอะ
Yeah, you don't know how beautiful you are.
หิวแล้วอ่ะแถวนี้เขามีอะไรกินมั่ง
เขามี seafood buffet a la carte
แถวนี้
ใช่
ร้านอยู่ที่ไหน
อยู่นู่นเลย
เอารออะไรเล่า แซลมอนย่างเกลือครับ หอยเชลล์ white sauce นะครับ หอยแมงภู่อบชีสครับ หอยลายกระเทียมครับ เมนูนี้เป็นเมนูทะเลรวมครับ ปูม้าผัดผงกะหรี่ครับ กุ้งคั่วพริกเกลือครับ พิซซ่าหน้าแฮมเห็ดครับ พิซซ่าหน้าซีฟู้ดครับ กรอบหอมเลย อร่อยอร่อยอร่อยอยู่ อร่อยอยู่แปลว่า อร่อย อร่อย ยำปูม้าสดครับ ยำทะเลรวมครับ ปูม้าผัดพริกไทยดำครับ สปาเกตตี้กุ้งแม่น้ำอบชีสครับ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลครับ lobster soup ครับเราลอง lobster soup กันหน่อยดีกว่า lobster soup เขาดี หอมอ่ะหอมมันอร่อยเลยล่ะ
แซลมอน burn ซอสเทริยากิค่ะ
ซูชิเบคอน burn นะครับราดซอสเทริยากิครับ ลองดูนะครับ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศของโรงแรมอมารันตาแห่งนี้นะครับคือต้องบอกว่าพอมาพักเนี่ย ห้องพักแบบดีมากๆอ่ะโรงแรมหรูห้องพักแบบไฮเทคมากๆคือเข้ามาพักแล้วแบบคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับคือเกินราคามากๆนะแล้วที่สำคัญนะครับที่นี่ห้องอาหารเขาเนี่ยเป็นธีมของอควาเรียมด้วยคือใครมาที่เนี่ยผมว่าจะต้องได้รับความประทับใจกลับไปเนาะ ครั้งหน้านะครับผมจะพาไปแนะนำโรงแรมที่ไหนหรือว่าร้านอาหารอะไรเด็ดๆนะครับอย่าลืมติดตามที่เพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญนะครับแล้วก็ที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef ด้วยนะวันนี้เดี๋ยวลาไปแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ